สำหรับผมก็ ทางคุณมนตรีนะฮะเสี่ยมนตรีนี่ก็
ครับ
ได้ติดต่อไปว่าพี่ ผมมีหนังพี่ช่วย ดูนักพากย์แต่ต้องพากย์รวมนะฮะ
ครับ
หมายถึงว่าพากย์ทีมนะครับซึ่งก็ทุกคนก็ทิ้งกันไปนานแล้วส่วนมากจะเจาะเขาเรียกเจาะคือพากย์ทีละคนนะครับ
ครับ
บางคนก็เจอกันมั่งไม่เจอกันมั่งนะครับสวนกันไปสวนกันมาแต่ว่า ผู้ใหญ่ก็คือพี่ปิยะก็บอกว่าเอ๊ะ ภาพมันจะเสียเวลานะ ก็เลยชี้แจงให้พี่ปิยะได้ทราบว่ามันเป็นความประสงค์ของเจ้าของหนัง แต่พี่สนใจพี่จะลองสละเวลามารวมทีม แบบนี้กันดีไหมอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็บอกว่าเอามีใครบ้างก็บอกว่าคนนั้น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 ก็บอกเอาสิ
ครับ
เขาเอาเราก็เอาด้วย
ฮะ
ส่วนจูนนี่ก็บอกเหมือนกันพี่โอ้โห ระดับนี้ไม่ไปได้ไงบ้าแล้วใช่ไหมก็เลยทุกคนก็สรุปแล้วว่าชอบบรรยากาศแบบนี้ซึ่งมันหายไปนานแล้วหลายปีนะครับเพราะต่างคนต่างทำงานก็ฟรีแลนซ์อิสระนะครับบริษัทนั้นบริษัทนี้ก็ทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นไอ้งานมากงานน้อยเราไม่ว่ากันแต่ว่าหมายถึงทุกคนก็มีงานนะครับแต่ที่มารวมทีมในครั้งนี้ถือว่า
ครับ ครับ ครับ
สุดยอดครับ
ครับ
ก็นัวเนียกันพอสมควรแล้วก็มุกก็ด้นกันสดๆวันนั้นนะครับหากันนะครับ
ครับ
อันนี้มากันไม่ครบเพราะว่าพากันเต็มๆก็คือ10 คน
โอ้
นะครับก็ยังขาดพี่ปิยะนาเล็กนบุญก็มีธุระแล้วก็
ครับ ครับ
พี่บัญชาคือพี่ออสแสบนะครับนะแล้วก็ยังขาดระดับปรมาจารย์เลยอันนี้สุดยอดถ้ามาจะสนุกกว่านี้ครับในการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็น้องนี่ก็
ครับ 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 ครับ
น้องใหม่เขาก็มีหนังยงหนังใหญ่เยอะ
อือฮึ
ก็เลยเตี่ยเขาบอกว่าพี่ผู้หญิงอีกคนเอาใครก็ได้ก็เลย
ครับ
ให้ชวนน้องก้อยมาร่วมทีมด้วย
โอเค
ต่อไปก็ มาร่วมกันนะครับมีหนังอะไรก็เรียกใช้ทีมเรานะครับ
ได้ครับ ต้องใช้อยู่แล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากๆก็อีกแหละก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะขอให้หนังทำรายได้แล้วก็ คือทะลุเป้าอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เรื่องต่อๆไปก็ให้รวยๆกันแล้วกัน
ได้ครับ ครับ
ไม่รู้จะอวยพรอะไรก็อยากให้รวยๆเฮงๆแล้วพวกผมจะได้มีงานทำครับจะได้มีงานพากย์ครับขอบคุณครับที่หวังก็หวังตรงนี้แหละ
ครับ เอา ปะน้องเล็กอีกคนหนึ่ง
ครับผม